แอคชั่นสนวัสดีพีนน่น้องวันนี้สิไปเช่เวนเนาะก็นั่งเดือดงานสภาพกระชี้แย่หน่อยนึงว่าเป็นยังดอกเอาผ่าปิดปากไว้เอาไปเช่เบน,นเขาต้องสิเขาเช่เวบน,นี่เขาต้องปิดปากเนาะไปปไปได้ไปไกองค้ะผมไดกเ,เห็นมือกล่องกับคอมเมนต์มาเรื่อยวันนะ่าตารอสำนัยเดี๋ยวสิเปิดตัวมือกล่อง คอมเมนต์ใต้คลบหนิเด้ออัน,นี้มีเส้นตกรอกแต่ว่างทันตอนนี้บวท่นเพลย์โมหนาเพราะว่าให้เอฟซีคอมเมนต์ใต้คลิปก่อนมาอยากเบิงึงบอลด้วยว่าบออยากเบิงึงคอมเมนต์มากแลต่เปิดโตัวเสนมือกรองแล้วแตเปิดโตัวมือกรองหนนะ้าบัตบัตอันนี้ท่านท่านไว้ อันัทเ็นเนาะตอนนี้กวมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนาะ กบหาพิ่ปากไว้สร้างเนี่ตอนนี้าวนมนงแดงปนจำตานมแดงเป็นตาแอนนพิปากไว้สางดงายตอนนี้ก็ได้เกิดเหตุฉนสนพอมาฉันมาเพราะอะไรก็ขอสอดคล้องเน้อเพราะเป็นกนมาเพราอารมณ์ดีหนึงมันก็ถือว่าถอไปเนาะทีน้องะวดแอ้าบึ้งกนแาแล้ว่ะข ตอนนี้เขากวมาหอเซเว่นนะเนาะตอนนี like ้ก to ็ร่างสื่อเดียบสื่อของรูซื้อขนมขบเคี้ยวนี่แหละซื้อขนมนี่แหละเพราะว่าพวกเครื่องใส่ยังซื้อได้่ะเด้อมันถ้าซื้อสื่อถนมบอกค่อยๆเนาออ่ะเขาเมื่อก่อนอ่ะเนาะอันนี้เมาต้องห่อค่อยๆนี่ก็เดียบสื่อถนนก็

ใส่ยังไงค้นคนอะนยังอันนี้คือเป็นคล้องมักนาเซียยวนอ่ะอันนี้หามห้ามอเส้นเ่ียนทางโซนที่ขาดไ่สุดก็คือส่วนโนอะไรคือส่วน กางเกงสั้ามาเมนกาเสาก็เอนมาคล้องเผิวโอ้ยขาดไอเทมสั้นมาอ๋อบบเื้อกางเป็นกางเนาเบงหนะมาิวเนาะเาเเอเว้นน่ะถุเมือห่อแล้วมห่อใคองเต็มเลยร้าตของขนมกานมนี่เบสเื้อยาง่เื้อามี ย yeah. ี่ว oh, hmm. uh. ่าวร้อลยิันนดีที่นอกม้อนบากาศเพราะว่าวันีโอกาดมันเต็มกระเป๋าอยู่บ่ชิมีในสื่อมันนี่ของมาอกัก้องสัญญาเนาะหมอใส่ชิมี่ให้ผมจะีเลยมากดหลายคนห้องจะยู่ใกต้ในี่ก็ได้ทคางานมากงานออกก็ต้องใจด้วยนะ

ขายหินเมื่วันเออจังว่ากแล้วถาเบิร์มามันสะออกหรือบอเ่ยมันสะออกหรือบอกะต้องเบิ่งมันไหนสามสี่หมื่นแดดเพิ่นมาเจ๋มือมาฮกหาเออประมาณจี้หาหมื่นแดดนั่งจะออกเพิ่นมากะต้องเบิ่งเนาะถ้าว่ามันออกมันยังกะสียองมาเหตุจีบอีกเท่อนึงเด้อให้พี่น้องเบิ่งว่ามันสะออกว่ามันสะเห็นคนหรือบอ ของที Không, ่สั่งมาได้กะคลิปนี้กะพขอสนเนากะสิเตียมตัวนอนก่อนเงานอานอื่นบายบาย